ว่าที่ร้อยตรีกิติ ขันธมิตร ประธานในพิธี
ติขันธมิตรดิฉันนางศิวพร ฉัวสวัสดิ์รองจังหวัดภูเก็ตได้คัดเลือกบ้านป่าคอกหมู่ที่สองตำบลเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและ ขอนำเรียนข้อมูลหมู่บ้านป่าคอกโดยสรุปคือหนึ่งการปลูกผักในกระถางสองการทำดินปลูกและการเลี้ยงสัตว์หกการปลูกผักพื้นบ้านและ
ปฏิวัติได้อย่างดีและมีความปกติ ต้องขอขอบคุณจังหวัดภูเก็ต อำเภอถลาง ขออำนาจพระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
และกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าคอกจำนวนเก้าคน ประธานกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าคอก นายชลอการะเกตนะครับประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านป่าคอกรับควรจะดำเนินการนะครับต่อไปเพื่อที่จะให้กลุ่มของ
มีพื้นที่น้อย
ครับ
สามารถทำจำหน่ายได้ยกกระถาง
เป็นพืชที่ออกลูกจากข้างบนลงข้างล่าง
ด้านไหนครับ ก็
แล้ว ติดต่อไปก็
ส่วนปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแกลบดิบหนึ่งส่วนนะครับ
ผู้สื่อข่าวสู้เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หรอก
ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็เลยแก้ปัญหาว่า เอาไปเลี้ยง บ้านดีกว่า
น้ำไม้ไผ่ค่อย น้ำในใน เจาะที่การเจาะของไม้ไผ่เนี่ยเราก็อ่า เราก็เจาะ ที่กรองมาผ่านการกรองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็ใช้หลอดเนี้ย
อืม
ที่ที่มันหนา
แต่ไผ่นี้จะดี
เออแต่บางไผ่มันบางนี่เออไอ้นี่มันบางอ่ะ
ที่มันหนาใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ถ้าไม้ไผ่บางนี่ไม่ไม่ไม่เหมาะถ้าไม้ไผ่ ท่านลองเราเราไปสังเกตดูประมาณตีสองตีสามเนี่ยท่านจะถ้าลมเงียบสงัดเนี่ยไปดูได้เลยนะน้ำไม้ไผ่ทุก
หน้าแล้งก็ไม่มี พฤษภาเอาเลย รายได้มัน สองสามเท่าจากธรรมดาที่ปลูกค้างอ่ะนั่นแหละปลูกค้างมันพัน